90 ก่อนซ่อมนะครับ เรามาดูสภาพก่อนนะครับ สภาพก่อนซ่อมนะครับ เป็นแบบนี้เลยนะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้ครับ สภาพก่อนซ่อม ก็เกิร์กไปหมดนะครับ ตรงนี้แตกนะครับ ประมาณนี้ครับก่อนซ่อม น้ำมันเยอะหมดนะครับ น้ำมันเครื่องเยอะหมดนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันครับ นี่ครับ ฟังเสียง ครับฟังเสียงนะครับ ลูกปืน ลั่นเลยนะครับ ครับก่อนหลังเดี๋ยวเรามาดูครับหลังกล้อง เครื่องขึ้นแล้วมาเครื่องขึ้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังกล้องครับ โอเคครับ หายหมดแล้วนะครับซอฟ นี่น้ำมันเครื่องออกนะครับ น้ำมันเครื่องออกตรงนี้ครับ โอเคครับก็ ลองเลขดูครับ ครับ ประมาณนี้ครับ
ก็ เบื้องต้น ที่ต้องทำนะครับ ลูกปืน7ตัวแน่นอนนะครับ ลูกปั๊มหัวฉีดนะครับเร่งมีฟันดำนะครับแล้วเร่งไม่ค่อยติดมือ ตามอายุการใช้งานครับลูกปั๊มหัวฉีดนะครับ ทำฝาสูบนะครับจะมีควันน้ำมันเครื่องออกท่อไอเสีย หลอดวาล์วน่าจะหลวมครับ แล้วก็พวกโอลิงซีลทั้งหลาย ต้องเปลี่ยนหมดนะครับพูดง่ายๆเครื่องตัวนี้ทำร้อย ยกเครื่องครับ ก็จะมีลูกปืนลูกปั๊มหัวฉีด จาก90 95นะครับจาก95จะอัพเป็น120นะครับ ตัวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูครับสวัสดีครับเดี๋ยวเรามาดูชุดอัพชุดนี้นะครับ จะมาประกอบเครื่องให้ลูกค้านะครับ ET 95นะครับจะใส่ชุดอัพ เป็น120นะครับ ชุดนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ นี่เป็นอะไหล่เทียมนะครับเกรด A บวกนะครับ ที่เราจะนี่กันนะครับ ทางร้านมีขายนะครับกลึงเองกับมือทุกเครื่องนะครับ ร้านเรานะครับจะกลึงยังไงครับสังเกตนะครับ เราจะกลึงหนา นะครับเนี่ยจะหนา นะครับคือเวลากลึงค่างานกลึงนะครับมันจะมีอยู่3 4 3ค่านะ จะมีค่านี้นะครับค่าตัวบน นะครับแล้วก็ ค่านี้ค่าที่2นะครับแล้วค่าที่3ประมาณนี้นะครับ วิธีการทำนะครับ เราคือเน้นหนานะครับไม่บางครับดูนะครับ เรากลึงหนาเลยนะครับไม่มีบางนะครับ รับประกันไม่แตกนะครับเดี๋ยวเรามาดูผลงานการ อันนี้นะครับใส่นะครับเดี๋ยวผมมาร์กอย่างนี้ครับ ผมจะขีดตรงนี้ไว้นะครับ นี่นะครับผมจะขีดรูปดอกจันไว้เลยนะครับ นะครับ บอกชุดนี้นะครับ ก็จะใส่เข้าไปในอ่าง แล้วให้สัญลักษณ์ mark ตัวนี้นะครับ ออกมาอยู่ด้านนอก นะครับ <coughs> โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับ ครับก็รหัสเครื่องนะครับบอกสูบตัวนี้นะตัวเดิม นะครับ ทำการ mark เอาไว้แล้วใส่เข้าไปนะครับเป็นชุดอัพเทียมนะครับแต่เกรด A บวก นะครับ รหัสเครื่องนะครับตัวนี้นะครับ ET 9520964 ครับ เดี๋ยวผมประกอบ เรียบร้อยแล้วจะติดเครื่องให้ดูนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับ นะครับอันนี้ปอกนะครับที่ว่าเทียม นะครับ ผมบอกได้ว่าอะไรไม่ดีผมไม่ให้ครับแบรนด์นี้ใช้ได้นะครับ เนี่ยแบรนด์นี้นะครับฝนมันตกนะครับ เนี่ยอันนี้ปอกนะครับ ปอกเก่านะครับ ปอกเก่า เป็น95นะครับ ดูนะครับตูดเขาจะใหญ่ๆหนาๆนะครับ เป็น95นะอัพเป็น120นะเดี๋ยวเหลือประกอบฝาสูบ นะ แต่งปั๊ม ชุดปั๊มแต่งหัวฉีด หม้อน้ำนะครับเดี๋ยวผมใส่หม้อน้ำเลยแล้วลองเครื่องกันยาวๆโอเคครับสวัสดีครับ ครับเพิ่มนิดหน่อยนะครับก็คือ ตัวนี้ทำเพิ่มก็คือฝาสูบนะครับทางอู่ทำเองนะครับทางผมทำเองนะครับ <coughs> เพิ่มนะครับก็คือใส่ ฝาสูบนะครับใส่หลอดบาวาล์วของใบวาล์วนะครับของ RT 140นะครับโตขึ้นมา2มิลแล้วทำการขยาย นะครับใส่สปริงนะครับเกือกม้าตัวล็อกนะครับ ตัวล็อกอะไรเนี่ยเป็นของยันมาหมดเลยนะครับเป็นของยันมานะครับสปริงจะแข็งขึ้นมากนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับประมาณนี้นะครับท่านดูนะครับคือใส่ของยันมาเนี่ยนะครับมันจะเป็นการล็อกที่แน่นนะครับเพราะว่า ตัวล็อกของคูโบต้าเนี่ยมันน้อยนะครับเราต้องทำเป็นของยันมานะครับเพราะว่ากำลังมันเพิ่มขึ้นเยอะไม่งั้นหลุดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับที่ท่านเห็นนะครับจะเป็น RT 140นะครับก็เดี๋ยว สนใจจะทำวาล์วก็ได้นะครับหรือจะซื้อให้ช่างครับสนใจนะครับ หลอดนะครับลิ้นไอดีไอเสียนะครับหรือวาล์วไอดีไอเสียนะครับเพื่อเอาไปทำเองนะครับ ทางร้านมีจำหน่ายนะครับไม่แพงนะครับเป็นของ RT 140นะครับไปให้อู่หรือว่าช่างที่บ้านประกอบได้เลยนะครับก็คือไปทำ หลอดบาวาล์วขยายได้เลยนะครับซื้อใบวาล์วไอดีเสียนะครับแล้วก็ผมจะทำการ โมที่ล็อกให้เป็นของยันมาหมดเลยนะครับโอเคครับก็เดี๋ยวรอดูคลิปเสียง ET 95 up RT 120ก็คือ ET 95ใส่ ปลอกลูกแหวนของ RT 190ทำวาล์วโต2 มิล 2 มิลหน่อยๆนะครับเป็นวาล์วของ RT 140ครับ ไปครับ อย่างโหดเลยนะครับ คือ เดี๋ยวผมให้ดูรหัสก่อนนะครับ นี่รหัสเดียวกันนะ ดูนะครับ รหัสเดียวกันกับเครื่องก่อนซ่อมนะครับ ใส่วิน ตัวนึงครับลดความร้อน อย่างโหดเลยนะครับ ถามว่าอัพแล้วกินน้ำมันไหมมีผลอะไรต่อเครื่องยนต์ไหมไม่มีผลแล้วครับเพราะว่าเราอัพแรงไม่เยอะแล้วก็กลึงปอกด้านนอกนะครับไม่เยอะพอก็คือไม่มากนะครับออกแค่2 มิลนะครับแล้วก็ ความร้อน ถามว่าเราไม่ใส่วินพัดลมตัวเล็กเนี่ยความร้อนเกิดไหมไม่เกิดหรอกครับยังไงก็ไม่เกิดครับเพียงแต่ว่าที่เราใส่ได้ไหนแล้วซ่อมแล้ว ให้มันรอบจัดกว่าเดิมหน่อยระบายความร้อนดีขึ้น เรื่องประหยัดน้ำมันถามว่าประหยัดไหมเหมือนเดิมครับ เผลอจะประหยัดกว่าเดิมครับเพราะว่าอะไรครับเครื่องเราไม่ได้หลวมก่อนซ่อมในเครื่องมันหลวมลูกปั๊มหลวมฉีดหลวมนะครับทุกอย่างก็ เข็มก็ยกเร็วขึ้นนะครับ ปั๊มก็จ่ายน้ำมันมากขึ้นนะครับ ถามว่าใช้ลูกปั๊มหัวฉีดไหนของอะไรเดิมนะครับ ของ ET เดิมเลยนะครับเดี๋ยวให้ดูครับลูกปั๊มตัวนี้รหัสตัวนี้เลยนะครับ อันนี้รหัสเขาครับ นะครับ เราใส่รหัสนี้เลยนะครับเป็นของ ET ไม่ใช่ลูกปั๊มของ RT นะครับอันนี้หัวฉีดนะครับส่วนลูกปั๊มนะครับตัวนี้ครับ นี่รหัสเขาเลยครับ นี่เขียนว่า ET เห็นนะครับ ET เลยลูกปั๊ม ET 95 870 ถึง 115 นะครับตัวนี้นะครับ รหัสนี้เลย ครับแล้วก็ ลูก ของเขาจะออกไม่ไหม้นะครับเริ่มไหม้นะครับดูนะครับ ดูนะครับ เริ่มไหม้ความร้อนนะครับหม้อน้ำตัวนี้ วินพัดลม ปอกลูกแหวน ดูครับ ยังโหดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูต่อนะเดี๋ยวผมจะเร่งอัตราการเร่งให้ดูครับ อันนี้จะ ผมย้ำอีกทีนะทำอะไรมั่งนะครับ ย้ำอีกทีนะครับทำอะไรมั่งเครื่องนี้นะครับก็ ข้อไม่ได้ยุ่งนะครับไล่ระบบน้ำมันเครื่องทั้งหมดนะครับแล้วก็ เปลี่ยนซีลหน้าซีลมือหมุนซีลข้อแล้วก็ ดูระบบปั๊มน้ำมันเครื่องนะครับแล้วก็ ปลอกลูกแหวน RT 140ขอโทษครับปลอกลูกแหวน RT 120ยี่ห้อนี้เลยครับเมื่อคืนฝนตก นะครับ ที่ผมทำนะครับสำหรับผมนะยี่ห้อนี้มาบินเนี่ยนะครับกับของโอเคนะครับที่ยกโป้แบบนี้นะครับ แต่ของยี่ห้อนี้ครับผมให้ดูครับถ้าท่านหาได้นะเป็นอะไหล่มือสอง เป็นอะไหล่เทียมนะครับให้ท่านหาได้เลยนะครับของยี่ห้อเนี้ย สุดยอดครับผมบอกเลยครับ ครับยี่ห้อเนี้ยครับ เนี่ยนะครับโอเคเนี้ย ถ้าท่านหาได้นะ ท่านเอามาใช้เถอะครับผมรับประกันครับแจ๋วครับ เท่าที่ผมทำมาดีสุดแล้วครับ สำหรับผม ครับคนอื่นอาจจะยี่ห้ออื่นดีแต่ผมว่ายี่ห้อนี้ ดีสุด อ่ะโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูอัตราการเร่งครับ นะครับฝนตกนะครับต้องเอาเครื่อง นะครับตอนฟังเสียงเร่งไว้ในอู่ก่อนครับฝนมันตกนะครับเดี๋ยวเครื่องลูกค้าน้ำเข้าท่อยังไม่มีปลายท่อนะครับเดี๋ยวมาฟังเสียงกันครับ ET up 120นะครับ ลูกปั๊มเดิมหัวฉีดเดิมหมายถึงว่าเดิมไม่ได้แต่งนะครับ ผลงานออกมาเท่าที่เห็นนะครับมีรอบเบา รอบหอบ รอบเร่ง สังเกตฟันนะครับไม่มีเลยนะครับ เผาไหม้ที่สมบูรณ์นะครับ วาล์ว RT 140นะครับ จบครับช่างวัดครับสนใจอัพ โทรทักได้เลยครับ 0863805783 ครับช่างวัดครับ เดี๋ยวลองกำลัง เดี๋ยวลองกำลังให้ดูนะครับ แรงสบายสบายครับ สังเกตพัดลม เสียงวิทย์เลยนะถ้าอย่างเงี้ยจบครับอัพความร้อนไม่เกิดหรอกครับ อาจจะเกิดนิดหน่อยมากกว่าเดิมหน่อยเพราะว่าปลอกลูกแหวนแล้วใหญ่ แต่เรา ก็ไม่ได้ถึงกับกึงปอกบางเกินอะไรนะครับผมทำเป็น100เครื่องครับผมบอกอย่างนี้ดีกว่าครับไม่เกิดปัญหาแน่นอนแล้วก็แล้วใส่วินลดพัดลมลดความร้อนนะครับตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ใส่เข้าไปไม่ต้องกลัวเกิดนะครับแต่เนี่ยหม้อน้ำรั่วนะครับเดี๋ยวใส่ผงอุดหม้อน้ำเข้าไปครับ โอเคครับจบคลิปเป็นเท่านี้ครับ